หลักๆก็คือว่าเป็นเถ้าลอยที่มีคุณภาพที่ดีได้มาตรฐาน และให้ลูกค้าได้สามารถตรวจสอบดูได้ โดยเฉพาะทางออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ อันดับแรกก็เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพก็ประทับใจที่ว่ามีมาตรฐานมีคุณภาพที่ดี และมีความต่อเนื่อง สามารถตรวจสอบผลได้ โดยลูกค้าตรวจสอบเองได้เลยนะครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยมี โรงไฟฟ้าที่ผลิตเถ้าลอยเนี่ยค่อนข้างเป็นมาตรฐาน แล้วก็เชื่อถือได้ตั้งแต่เรื่องถ่านหินที่ใช้ เรื่องของการควบคุมคุณภาพ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.เนี่ยใช้ในการเขาเรียกว่าแข่งขันกับในตลาดได้